อัปเดตข่าวสารและข่าวลือล่าสุดของลิเวอร์พูลวันนี้ เริ่มที่ประเด็นร้อน อเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงตัวเก่ง เขาถูกถอดออกจากโปสเตอร์โปรโมทชุดแข่งใหม่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ร้านค้าอย่างเป็นทางการของสโมสร แม้ว่านักเตะคนอื่นๆ อย่างซานโดรโตนาลี และจาคอบเมอร์ฟี่จะยังคงปรากฏตัว แต่การไม่มีอิซักก็ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเป็นสถิติสโมสร เพื่อคว้าตัวกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าต้นสัปดาห์นี้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะยื่นข้อเสนอสำคัญ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ มีรายงานว่าอีซักสนใจที่จะย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์และยังไม่ได้เจรจากับสโมสรใดๆในซาอุดีอาระเบีย โดยปัจจุบันลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่ให้ความสนใจอย่างจริงจัง มาที่ข่าวการเซ็นสัญญา ลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าวิลไรท์ศูนย์หน้าพรสวรรค์จากซาฟอร์ดซิตี้เซ็นสัญญากัน สาม ปีถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเก้า ไรท์เป็นกองหน้าที่ทำประตูได้อย่างมากมายในระดับเยาวชนกับสโมสรซาฟอร์ด และได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยแข้งพรสวรรค์สูงรายนี้จะเข้าร่วมลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ภายใต้โค้ชใหม่ร็อบเพจสำหรับฤดูกาลหน้า สำหรับสถานการณ์ปีก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญาหาตัวแทนดีอาร์ส หากเฟเดริโก คีเอซาย้ายออกไป ลิเวอร์พูลจะเหลือปีกอาวุโสเพียง สอง คน แต่จะมีการเพิ่มริโอ งูโมฮาแข้งวัย สิบหก ปีเข้ามา ซึ่งอาจมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ทางเลือกอื่นอย่างฮูโก เอกิติเก้ และโฟเลียน เวิร์ส ก็ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งปีกได้ ข่าวจากอิตาลีอ้างว่าคีเอซาได้ปฏิเสธเฟเนบาเช่ เขาไม่สนใจที่จะย้ายไปร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่ในตุรกี และการกลับไปซีเรียอาคืออันดับแรกในรายการความสำคัญของเขา คีเอซ่ากำลังมองหาสโมสรที่จะเสนอเวลาลงสนามอย่างสม่ำเสมอ โดยมีอตาลันตา โรมา นาโปลี และเอซีมิลานเป็นหนึ่งในทีมที่เชื่อมโยง มาที่ตลาดมิดฟิลด์บ้าง พอจอยส์ยืนยันลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอของโอลิมปิกลียง ที่ยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวไทเลอร์มอร์ทัน ข้อเสนอดังกล่าวมีตัวเลขราคาที่ต่ำกว่า สิบ ล้านปอนด์และเป็นตัวเลขที่ต่ำเกินกว่าที่พวกเขาตั้งเอาไว้อย่างมาก มอร์ทันเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปยังสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส เพราะนั่นจะเป็นโอกาสให้เขาก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งต่อไป มอร์ทันซึ่งมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของอังกฤษในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ล่าสุด ก็ได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมด้วย อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมกำลังพิจารณาที่จะปล่อยกองกลางบางรายออกไปก่อน ถึงจะยื่นข้อเสนอสำหรับมอร์ทัน ปิดท้ายที่ข่าวของฮาวิเอเลียต ท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนออีกครั้ง โดยมีการพูดคุยภายในสโมสรเพื่อสำรวจทางเลือกในแนวรุก สเปอร์ติดตามสถานการณ์ของเอเลียตมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน และมองเขาเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งและเป้าหมายสำคัญ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวเอเลียตไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่ยังอยู่ในขีดจำกัดของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก แม้หงส์แดงจะไม่ได้ผลักดันการขายอย่างแข็งขัน แต่เชื่อว่าสเปอร์กำลังจับตามองเขาอยู่ หากมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ และข่าวสุดท้าย อลิสันเบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ได้เดินทางออกจากแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลณโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้ว และจะไม่ได้ลงเล่นในเกมที่จะพบกับโยโกฮาม่ามารินอสในวันพุธนี้ โดยการออกจากแคมป์ของทีมหงส์แดงนั้น มีรายงานเปิดเผยว่าเป็นเพราะปัญหาในเรื่องส่วนตัว และมีกำหนดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้า